สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว โหรฟองสนานพิสูจน์ความแม่น ราศีสิงห์ ดวงโป๊ะเชะ คลิปนี้นะคะ อยากจะชวนเพื่อนๆทุกท่านมาร่วมย้อนรอยไปกับคำทำนายของโหรชื่อดัง โหรฟองสนานค่ะ ซึ่งโหรฟองสนานได้ชี้ว่า พระเสาร์จรในมังกรท่านที่ลัคนาสถิตราศีสิงห์ช่วงนี้ดวงโป๊ะเชะใช่เลยนะคะ สืบเนื่องมาจากพระเสาร์จรเจ็ดเดินอยู่ในราศีมังกรตั้งแต่วันที่สองมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีเดินผิดปกติ พระเสาร์จรเล็งใส่ราศีกรกฎทำมุมฤทธิโยคถึงราศีมีนและราศีตุลในบรรดาดาวจรหลายดวงที่ใช้บ่งบอก จะเกิดแนวโน้มดีหรือร้ายของชีวิตคนได้ตลอดเวลานั้น โหรเริ่มเก็บข้อมูลถี่ยิบ ถึงอาการที่เกิดกับผู้มีอุปการะคุณให้เกียรติมาดูดวงชะตาที่ตลาดบองมาเช่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาการของพระเสาร์จรเจ็ดที่เพิ่งเริ่มย้ายจากราศีธนู เข้าไปเดินในราศีมังกร ตั้งแต่เมื่อวันที่สองมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และจะอยู่ที่นี่จนถึงประมาณวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ให้ความสนใจเพราะพระเสาร์เป็นหัวหน้าดาวร้ายหรือบาปเคราะห์ เป็นตัวโทษทุกข์ เป็นเทพเจ้าแห่งความระทม เดินไปที่ไหนก็เกิดโทษเกิดทุกข์ที่นั่นนานๆ จะให้คุณงามความดี กล่าวคือโดยหลักใหญ่แล้ว ชีวิตคน สามสิบ ปี พระเสาร์จรจะให้คุณความดีสามครั้ง เป็นเวลารวมประมาณแค่เจ็ดปีครึ่งเมื่อเดินเข้าภพที่สามซึ่งเรียกว่าสหัชชะ ภพที่หกที่เรียกว่าอริ และภพที่สิบเอ็ดคือลาภะของดวงชะตาเท่านั้น สำหรับท่านที่ลัคนาสถิตราศีสิงห์ รอบนี้พระเสาร์จรที่เข้าไปเดินเข้าราศีมังกรอันเป็นภพที่หกคืออริของพวกท่าน ให้คุณตามคำทำนายที่เคยทำนายไปแล้ว ว่าจะได้ราบก้อนใหญ่ต้องใจอันสำราญนั้น ผลก็เริ่มปรากฏออกมาเช่น ข้อแรก เจ้าชะตาลัคนาสถิตราศีสิงห์ท่านหนึ่ง ที่ก่อนหน้านี้พระเสาร์จรยังอยู่ที่ราศีธนู นั่นก็คือในช่วงระหว่างธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึงวันที่สองมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ฉลกบอกจะได้ของบ่เลิศพร้อมพอใช้การ ทำอะไรก็จะได้เพียงกลางๆแต่เพราะราศีธนูเป็นดินแดนของการทำอะไรใหม่ๆ ความหวังใหม่ๆ ก็เลยไปลงทุนเป็นหนี้ เพราะพระเสาร์จรมาจากภพอรินั่นคือหนี้สิน ได้ไปซื้อเครื่องจักรใหม่ชนิดที่หลายคนในชีวิตคัดค้าน คั้นพอประมาณตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้ ร้อยหกสิบสาม อาการของพระเสาร์จรที่จะให้โชคใหญ่ ก็เริ่มออกอาการแบบเจ้าชะตางงๆ นั่นก็คือ ได้ประโยชน์จากความเจ็บไข้ได้ป่วย ซึ่งก็คืออริ ล่วงหน้า นั่นหมายถึงดาวใหญ่จะย้ายราศีบางคราว จะเกิดเหตุการณ์ก่อนวันย้ายจริงเป็นเดือน นั่นก็คือผลจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้ประเทศล็อกดาวน์ สินค้าของเจ้าชะตาขายดีเป็นเทน้ำเทท่า ขนาดคนมาขอซื้อถึงหน้าโรงงาน ได้ใช้เครื่องจักรที่ก่อหนี้ซื้อไว้เต็มที่แบบไม่เคยเห็นมาก่อน ก่อนจะเจอโชคใหญ่ขายของดี เจ้าชะตาท่านนี้ได้ฟังคำนายของโหร เมื่อมาเจอกับโหรประมาณเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อยืนยันว่าความแม่นของตำรา โหรจึงได้บอกไปว่า อาการนี้อาจมีบางช่วงแผ่วไปบ้าง แต่โดยภาพรวมจะยาวไปจนถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาถึงเคสที่สองค่ะ มีอีกท่านหนึ่งเคยฟังคำนายของโหร มาพบแล้วก็เล่าให้ฟังว่า ก่อนหน้านี้กว่าจะได้งานด้านทำแอปพลิเคชัน แต่ละงานจะต้องวิ่งหา แล้วก็แข่งกับคนอื่นอุตลุด แล้วก็ได้พอใช้การไม่วิเศษเลิศเลอ แต่ครั้นเริ่มตั้งแต่ประมาณเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมา กลับได้งานใหญ่ประมาณ สิบ ล้านบาท แถมยังมีคนติดต่อให้ไปทำแอปที่ต่างจังหวัด อันเนื่องมาจากพระเสาร์จรที่มังกรเล็งใส่ราศีกรกฎเป็นภพวินาศ แปลว่าห่างไกลของท่านที่ลัคนาสถิตราศีสิงห์ มาดูตัวอย่างที่สามค่ะ ตั้งแต่ประมาณเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมา ท่านที่ลัคนาสถิตราศีสิงห์ท่านหนึ่ง ได้งานซ่อม ทาสีโรงงานขนาดใหญ่ อันเนื่องมาจากพระเสาร์จรที่ราศีมังกรเป็นภพอริ หมายถึงทำสิ่งที่เป็นปัญหา นั่นก็คือแก้ไขหรือซ่อมนั่นเอง พอเสร็จงานนี้ก็ได้งานต่อคือซ่อมบ้านชาวต่างชาติ อันเนื่องมาจากพระเสาร์ราศีมังกรทำมุมถึงราศีมีนเป็นภพมรณะ หมายถึงคนแดนไกลหรือต่างชาติ เป็นบ้านหลังเล็กแต่งบประมาณสูงมาก มาถึงเคสที่สี่ค่ะ เจ้าชะตาที่ลัคนาสถิตราศีสิงห์อีกหนึ่งคน สมัครเรียนต่อมหาวิทยาลัยต่างประเทศด้วยความลำบาก เพราะต้องแข่งกับคนคุณภาพทั่วโลก ครั้นต้นเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลังพระเสาร์จรเดินเข้ามังกรไม่กี่วัน มีมหาวิทยาลัยรับเข้าเรียนด้วยความยินดี แต่ได้แล้วแทนที่จะได้สบายใจกลับเกิดปัญหาอุปสรรค อันเนื่องมาจากราศีมังกรที่พระเสาร์เดินอยู่เป็นภพที่หก หมายถึงอริ นั่นก็คือปัญหาอุปสรรค นั่นก็คือได้แล้วแต่โควิด สิบเก้า ระบาด ลำบากทั้งการหาเที่ยวบินไปให้ทันเปิดเทอม ต้องไปจากบ้านเกิดที่แสนจะปลอดภัย ไปผจญภัยกับโรคติดต่อร้ายแรงในต่างแดนที่ควบคุมโรคได้ไม่ดีเท่ากับประเทศไทยค่ะ มาถึงข้อห้านะคะ เจ้าชะตาที่ลัคนาสถิตราศีสิงห์มีเกณฑ์ร้ายกว่าแทรกเข้ามาต้องตาลีตาเหลือกกลับจากประเทศที่ไปเรียน เพราะประเทศนั้นเจอพิษโควิด สิบเก้า อย่างแรง ทั้งคนติดเชื้อและตาย อันเนื่องมาจากพระเสาร์เดินในราศีมังกรเป็นภพอริ ป่วย และพระเสาร์ทำมุมถึงราศีมีนภพมรณะ หมายถึงตายและพลัดพราก ด้วยค่าเครื่องบินที่แสนแพง ติดแงกที่เมืองไทย กลับไปเรียนต่อไม่ได้ต้องใช้วิธีเรียนออนไลน์แทน จนบ่นว่าจ่ายค่าเรียนมหาวิทยาลัยชั้นนำ แต่กลับต้องเรียนเหมือนมหาวิทยาลัยห้องแถว ขณะนี้เมื่อน่านฟ้าไทยเปิดนั่นก็คือวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เจ้าชะตานี้ก็เตรียมตัวหาตั๋วเครื่องบิน เพื่อกลับไปเรียนต่อแบบต้องระวังตัวแจ เนื่องจากประเทศที่จะไปนั้นควบคุมการระบาดได้ไม่ค่อยดีนักค่ะ มาถึงข้อหกนะคะ ตัวอย่างอาการอื่นๆที่เป็นตัวอย่างเพิ่มเติม กรณีพระเสาร์จรเดินอยู่ในภพที่หก เป็นอริของดวงชะตาเช่น ป่วยแล้วได้โรงพยาบาลดีอย่างชื่นใจ หรือไม่ก็ขายของเก่าหรือวัตถุมงคลที่มีอยู่ได้เกลี้ยงบ้าน หรือไม่ก็ได้เงินจากญาติ อันเนื่องมาจากพระเสาร์จรถึงราศีตุลเป็นสหัชชะ นั่นหมายถึงว่าได้จากญาติ เพื่อตอบแทนการดูแลคนป่วยที่ตายอันหมายถึงพระเสาร์จรถึงมีนภพมรณะหมายถึงมรดกเป็นเงินก้อนใหญ่เป็นต้นนะคะ ที่ได้ยกตัวอย่างมาทั้งหมดนี้ก็เก็บมาจากปูมโหรจากสถานการณ์จริง เพื่อบอกให้ท่านที่ลัคนาสถิตราศีสิงห์ทราบว่า ไม่ว่าชีวิตจะเจออะไร ดีร้ายแค่ไหน แต่ระหว่างเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกพวกท่านมีโอกาสได้โชคใหญ่ ก็ต้องใจอันสำราญเช่น ได้งานใหญ่ สัญญาใหญ่เป็นระยะระยะ โดยโชครอบนี้อาจจะมาจากปัญหา หรือการเจ็บไข้ได้ป่วย การตาย หนี้สิน แดนไกล ต่างชาติต่างภาษาก็ว่ากันไปตามอาการ อีกทั้งระหว่างกลางเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมาการได้อะไรอาจจะแผ่ว หรือมีการทบทวนแก้ไขหรือติดขัดอยู่บ้าง ครั้นตั้งแต่ต้นธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป การได้โชคใหญ่ก็จะกลับมาอีกครั้ง และโปรดเข้าใจว่าการได้นี้เป็นไปตามอาการ และระดับวาสนาของแต่ละคนที่ไม่เหมือนและไม่เท่ากัน อีกทั้งหากเจอปัญหาอุปสรรคใดก็ขอให้คิดคำๆว่า การได้อะไรจากพระเสาร์ไม่ใช่ง่าย เหมือนปอกกล้วยเข้าปากแถมได้แล้วอาจจะยังมีปัญหาเกิดให้แก้ไขหรือต่อสู้เป็นระยะระยะ อันเนื่องมาจากพระเสาร์จรเดินอยู่ราศีมังกรเป็นภพอริ นั่นหมายถึงปัญหาและอุปสรรค เพียงแต่เมื่อได้ก็จะชื่นใจไปนาน สำคัญก็คือการให้คุณของพระเสาร์จรรอบนี้สำหรับพวกท่านจะเกิดภายในเดือนมีนาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก และเป็นเพียงหนึ่งในสามครั้งของโอกาสทองที่จะได้จากพระเสาร์จรในรอบ สามสิบ ปี จึงควรสู้และทำเพื่อเอาโชคใหญ่ให้ได้มากที่สุดนะคะ ครั้นพ้นเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปแล้ว พระเสาร์จรจะค่อยๆพลิกกลับเล่นงานพวกท่านให้เดือดร้อนอีกรอบ และส่วนใหญ่จะเจอหนักไม่เบา ระดับชะตาแตกเลยล่ะค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเจอกันใหม่ก่อนที่ปลายปีนี้ ที่ดาวใหญ่สองดวงจะย้ายราศีระยะใกล้กัน นั่นก็คือพระราหูจรและพฤหัสบดีจร อันจะได้ทำนายภาพรวมใหญ่ๆ ของชะตาจรของพวกท่านในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้ครบถ้วนต่อไปนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของย้อนรอยพิสูจน์ความดูดวงแม่น โป๊ะเชะคำทำนายจากโหรฟองสนานจามรจันทร์นะคะ เพื่อนๆชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านไหนฟังแล้วอยากจะมาร่วมแชร์ประสบการณ์ ความโชคดีในช่วงระหว่างเดือนมีนาคมปีนี้ ก็ลองมาแชร์กันได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามชมกันได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ